Ninebot Gokart Pro Lamborghini Edition เครื่องศูนย์แท้ประกัน หนึ่ง ปีที่เดียวที่ monowheel เท่านั้น นอกจากภายนอกนะฮะที่มองยังไงก็รู้นะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่น Lamborghini Edition แน่นอนนะครับ เจ้าเครื่องนี้นะฮะยังมาพร้อมกับนี่เลยฮะ Chassis Number สีทองสุดหรูหรานะฮะที่มอบให้กับคุณผู้เป็นเจ้าของรถคันนี้เท่านั้นครับ และหลายคนนะฮะอาจจะคิดว่านี่มันเป็นรถเด็กเล่นหรือเปล่านะฮะมันจะแรงจริงไหมนะครับตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับตัว speedometer built-in เข้ามาพร้อมกับการปรับ speed mode ถึง สี่ ระดับนะครับซึ่ง speed เนี่ยมันมีตั้งแต่ Eco นะครับ Strada Sport แล้วก็ Corsa นะครับไล่ไปตั้งแต่ แปด กิโล สิบแปด กิโล ยี่สิบแปด กิโลเมตร และ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งระดับการเร่งเนี่ยบอกได้เลยว่าระดับซุปเปอร์คาร์ครับ และนอกจากตัวเครื่องที่เร็วแรงแล้วนะครับยังมาพร้อมกับ Ninebot Engine Speaker นะครับซึ่งมีเสียงให้เลือกทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกันเลยนะครับผม และสำหรับลูกค้าที่สงสัยนะครับว่าเจ้า Lamborghini Edition เนี่ยมันต่างยังไงกับเจ้า Gokart Pro สองพันยี่สิบเอ็ด Edition นะครับในเรื่องของฮาร์ดแวร์เนี่ยจริงๆแล้วแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะฮะต่างอาจจะแค่สีนะครับเพราะว่า speedometer ก็ให้มาแล้วความเร็ว Max Speed ก็ปรับเป็น สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาแล้วนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันต่างที่แอปครับเพราะว่าเจ้า Gokart Pro เนี่ยเป็น Global Edition ใช้ได้ทั่วโลกนะครับต่างกับเจ้า Lamborghini Edition ที่ใช้ได้เป็นเฉพาะเวอร์ชันจีนเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยการลงทะเบียนแอปของเวอร์ชันจีนเนี่ยจะต้องใช้เบอร์โทรศัพท์ของประเทศจีนนะครับเพื่อลงทะเบียน ถ้าเราไม่มีแอปเวอร์ชันนี้เราจะ activate เครื่องก็ไม่ได้นะครับความเร็วจะไม่โดนปลดไปที่ความเร็ว max speed นะฮะและเนื่องจากว่าเราเข้าแอปไม่ได้เราจะไม่สามารถตั้งค่าบางอย่างได้เช่น dynamic turning นะครับซึ่งจะเอาไว้ปรับ under หรือ over steering ของล้อนะครับซึ่งจะมีผลต่อการ drift นะครับ character มันจะไม่เหมือนกันนะฮะหรือว่าฟีเจอร์อื่นๆเช่นการปรับสีไฟนะครับหรือว่าการล็อก speed ไว้ที่ speed เด็กนะครับสำหรับคนที่ต้องการขับช้าๆสำหรับเอาไว้เล่นกับลูกนะครับผม แต่สำหรับลูกค้าที่ซื้อกับทาง monowheel นะครับก็ไม่ต้องห่วงไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ activate เพราะว่าทางเรานะครับ monowheel เป็นตัวแทนจัดจำหน่าย Segway Ninebot แต่เพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยนะซึ่งเรามีบริการ activate เครื่องให้ลูกค้าได้ สบายๆนะครับผมและแน่นอนฮะซื้อกับ monowheel ย่อมได้ประกันศูนย์นะครับซึ่งตัว Lamborghini ก็มีประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะฮะพร้อมรับประกันแบตเตอรี่ของเจ้า S-Max นานถึง หก เดือน และแม้ว่าจะหมดระยะเวลาประกันไปแล้วนะฮะก็ยังสามารถส่งซ่อมนะครับรับบริการสั่งอะไหล่กับทางศูนย์ได้เช่นเดิมครับผมสุดท้ายนี้นะฮะสำหรับลูกค้าที่อยากทดลองเล่นนะครับผมก็มาได้เลยนะฮะที่ monowheel เอช คิว นะครับซอยจุฬา ยี่สิบแปด ถนนบรรทัดทองนะฮะหรือว่าโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เก้า สาม นะฮะเราเปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้ายันเที่ยงคืนเลยนะฮะเบอร์โทรศัพท์นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมาลองที่ศูนย์เนี่ยก็คือศูนย์ตอนนี้ปิดช่วงโควิดประมาณ สอง ทุ่มนะครับผมยังไงโทรมาถามเราก่อนได้ แล้วก็ ไลน์ นะครับที่ at sign monowheel และ ดับเบิลยู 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 ดอท monowheel ดอท ไบค์ ใครที่ยังมีคำถามเพิ่มเติมนะฮะอยากให้ผมรีวิวหรือตอบคำถามอะไรนะฮะก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะที่ใต้ลิงก์นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ